หมูกรอบดีมาก มันกรอบนอกนุ่มในคือเนื้อแบบเป็นสามชั้นแท้ๆเลยทุกคน
สวัสดีวันเสาร์ค่ะทุกคนวันนี้เราพามากินของอร่อยกันที่ตรอกหมูกรอบจุฬานะคะ เดี๋ยวมาตามดูกันว่าเราสั่งเมนูอะไรมาบ้างนะ
เสร็จเอ๊ะเอาอะไรบ้างกะเพราหมูกรอบ ไข่ดาวไม่สุกกะเพราหมูกรอบ เอาอะไร กะเพรา หมูกรอบอะไรก็เลยนะไข่ดาวไม่สุกไข่ดาว ไม่สุกอะไรอีกดีไข่ดาวไม่สุกแล้วก็เมนูที่ฮิตของร้านนี้ก็คือหมื่นลี้หมูกรอบนะคะ หมื่นลี้หมูกรอบเอาอะไรอีกดี คนเริ่มเยอะค่ะ กดนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอ่อชิวกับอ้อมนะคะก็จะพามาที่ร้านหมูกรอบอร่อยย่านสามย่านนะคะคือร้านตอกหมูกรอบค่ะวันนี้สั่งไปทั้งหมดสามเมนูเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละเมนูเนี่ยอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะมามากัน หมูกรอบมาแล้วนะคะ สั่งไปก็คือกะเพราหมูกรอบไข่ดาวน่ากินมากๆเลย ดูดิร้อน เดี๋ยวรสชาติต้องมาลองนะคะ
ไปแล้วนะ อืม ให้ข้าวเยอะมากนะดูดิ ใครกลัวไม่อิ่มนี่คือแบบว่ารับรองอิ่ม แน่นอน คำแรก อืม มันกรอบดีมากมันกรอบนอกนุ่มในคือเนื้อแบบเป็นสามชั้นแท้ๆเลยอะทุกคน อร่อย เป็นกับข้าวอีกสองอย่างค่ะได้ขอบคุณค่ะ พอแล้ว
หมื่นลี้หมูกรอบมาแล้วค่ะดูควัน อืม หมื่นลี้หมูกรอบนะคะก็จะเป็นผัดเนาะเหมือนผัดกะเพราอะที่ใส่คะน้าใส่วุ้นเส้นใส่ไข่แล้วก็ใส่หมูกรอบลงไปด้วยนะคะ ส่วนรสชาติเนี่ยเดี๋ยวเราขอชิมก่อนนะว่าเป็นยังไง
อืม อันนี้ก็อร่อยอ่ะ มันจะมีน้ำแบบมีความแฉะๆอะ รสชาติใช้ได้เลย ใครชอบกินแบบว่าเผ็ดรสจัดเค็มเผ็ดอะคือถูกใจเลยนะสำหรับเราเราอมบุญเลยแหละ ผ่านค่ะ
สำหรับการเดินทางมาที่ร้านตรอกหมูกรอบนะคะ ก็สะดวกสบายและง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สามารถนั่งรถ เอ็ม อาร์ ที นะคะ มาลงที่สถานีสามย่านค่ะ และออกทางออกเอ่อห้างสามย่านมิตรทาวน์นะคะ โดยไปทางถนนพระรามสี่นะคะ ร้านอยู่ใกล้มากๆกับสามย่านมิตรทาวน์นะคะ เดินนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ก็ร้านนี้นะคะ ราคาไม่แรงเลยนะคะ แล้วก็มีให้เลือกมากมายเมนูที่เป็นหมูกรอบ นอกจากหมูกรอบแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีเมนูอื่นๆด้วยเนาะที่ไม่ว่าจะเป็นไก่ปลาหมึกกุ้งหมู ยังไงก็ลองไปดูกันนะคะ